สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาเฮ็ดภารกิจครับผมครับ พอดีเอฟซีทางเชียงใหม่มั้งครับ เพิ่นคิดฮอดบ้าน เพิ่นบอกเพิ่นอยากเห็นผมดำนา เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน ปตท. ครับผมครับ มา มื้อนี้สิมาเฮ็ดตามที่เพิ่นขอมาเด้อครับเด้อ มาพี่น้อง ผมสิมาดำนาให้เพิ่นเบิ่งครับมื้อนี้ครับ ปาดกล้าก่อน กล้ามันหน่อย ผมดำให้เบิ่งกันเด้อเจ้ เฮ็ดตามคำขอละครับ